วิธีการปลูกผักปราบเซียน ที่หลายคนบอกว่ามันปลูกยากนักหนานะครับ เนี่ยสำคัญสุดคือใต้นี้ข้างบนคือเป็นหน้าที่ของเมล็ดต้นพันธุ์ของงอกอยู่แล้วเราจะมีหน้าที่ดูแลแค่ข้างล่างนะครับ เนี่ยขั้นตอนเนี้ยผมจะไม่แช่น้ำ จะไม่บ่ม ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้มาเจอกับที่สุดของที่สุดที่ว่าเพื่อนๆว่าปลูกยากกันสุดแล้วนะครับปลูกยังไงก็ไม่ขึ้นเนาะ ผมก็ว่าเอ๊ะ ของฮีโร่ก็ปลูกประจำนะเว้ย ของผมปลูก กินไม่ทันครับ ไม่หมดเลย เนี่ยอันนี้ก็อีกชุดหนึ่ง นี่ได้15 วันแล้วครับเนี่ย วิธีการปลูกก็ ใช้ดินปกตินะครับเนี่ย ดินถุงปกติ แล้วก็ไม่มีอะไรมากเกี่ยวกับการปลูกเลยนะครับ มีเพียงแค่ ตอนที่เราผสมดินข้างล่างสุดนะ เนี่ยสำคัญสุดคือใต้นี้นะครับ ข้างบนคือเป็นหน้าที่ของเมล็ดต้นพันธุ์ของงอกอยู่แล้ว แต่เราจะมีหน้าที่ดูแลแค่ข้างล่างนะครับ เวลามีงานเราก็เด็ดไป ตัดไปสักกิ่งหนึ่งอย่างเงี้ย ส่วนต้นหอมใช่ไหม ของประจำสวนเลยคือต้นหอมผักชี เนี่ยต้นหอมผมก็มีประจำสวนตลอด มานะครับวันนี้จะพาเพื่อนมาปลูกผักชีกัน นี่ ผักชีซองนี่แหละนะครับ ก็ไม่ได้ โฆษณาอะไรให้เขานะแต่ว่าผมก็ใช้อันนี้ประจำเนาะ และอีกหนึ่งสิ่งที่เพื่อนต้องมีคือถ่านนะครับ ส่วนดินจะเราใช้ดินธรรมดาเนี่ยแหละดินถุงธรรมดาเนี่ยแหละมาเริ่มทำกันเลย ให้เพื่อนไปหาตะกร้ามานะครับข้างล่างนี้ไม่มีอะไรนะเป็นแค่เศษใบไม้นะครับ ผมวางป้องกันดินมันไหลเฉย ตัวที่สองที่เราจะต้องรองตัวนี้เลยคือสำคัญสุด ถ้าเป็นผมนะผมว่านะ เนี่ยใส่ไปเลย ยิ่งมีเยอะยิ่งใส่เยอะไปเลยนะครับ ตัวถ่านน่ะพอจะช่วยพวกจัดการพวกแบคทีเรียนะครับเพราะว่าผักชีจะมีความอ่อนแอในเรื่องของโรคนะครับ เกี่ยวกับโรคต่างๆอยู่ใต้ดินนี่แหละ บนดินไม่มีอะไรมากหรอกนะครับต่อไปเราจะเติมดินเข้าไปเดี๋ยวฮีโร่จะใช้ดินถุงให้ดูนะ นี่ใส่ไปเลย ใส่ไปนิดเดียวก่อนนะ พอใส่ได้นิดหน่อยแค่นี้นะ ให้เอาขี้ไก่นะครับผักชีมันจะเข้ากันกับขี้ไก่ เนี่ยตะกร้าหนึ่งก็ใช้แค่นี้ ชุดนี้เราจะผสมลงล่างนะครับ แล้วก็จะเติมดินอีกชุดหนึ่ง เข้าไปข้างบน นะเติมเข้าไป ทีนี้จะเป็นดินชุดนี้จะเป็นดินรองเมล็ดแล้วเนี่ย ชุดนี้จะเป็นดินรองเมล็ด พอทีนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ สำคัญสุดคือ ต้องนำดินชุดนี้ไปรดน้ำก่อน ให้มันชุ่มเลยนะครับชุ่มทั้งหมดเลยนะ ทำการรดน้ำเลยนะอันดับแรก รดแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับ รอให้ดินมันชุ่มจนมั่นใจว่าดินมันชุ่มนะ ดินโซนชุดบนเนี่ยจะไม่มีขี้ไก่มาปนนะครับเป็นดินล้วนๆนะดินปลูกล้วนๆเลย คือไม่ต้องมีปุ๋ยเลย เดี๋ยวปล่อยไว้ให้ดินเขาชุ่มก่อนนะ จนกว่าจะไม่มีน้ำไหลออกจากข้างล่างนะครับ พอเรามั่นใจว่าดิน เนี่ยเพื่อนๆดูกดดู มันจะมีความชื้นอย่างนี้นะ ก็อย่าให้มันแห้งสนิทนะครับ มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วทีนี้ เนี่ยขั้นตอนเนี้ยผมจะไม่ แช่น้ำจะไม่บ่ม ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าที่ปลูกมาก็คือไม่ได้มีการบ่มเลย แล้วก็ไม่มีการแช่น้ำเลยนะครับ เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับเนี่ย งอกสวยงาม มา นี่ก็ ฉีกซองเลย นี่ เพราะว่าถ้าเราทำดินให้มันแห้งใช่ไหมมันหมาดอย่างเงี้ย เวลาเราเกลี่ยเมล็ด มันจะได้ทั่ว กระถางเลยนะ เนี่ยมันจะเป็นหย่อมๆ เนี่ยหนึ่งถุงมีแค่นี้แหละ เมล็ดเขา ทีนี้เราก็ทำการเกลี่ย ไม่เต็มใช่ไหมเราก็เกลี่ยมาให้มันเต็ม แล้วเวลาถ้าปลูกอย่างเงี้ย มันโตขึ้นมามันจะงาม ดูแลรักษาง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะไม่แออัด เห็นไหมเราสามารถเก็บได้ ทุกเมล็ดเลย ประมาณนี้เนาะ ขั้นตอนต่อไป เพื่อนๆก็เอาดินชุดเดิมนี่แหละนะครับ ไปหาตะกร้ามา ขั้นตอนนี้ก็สำคัญ เราจะทำการร่อนดิน เพราะว่าจะเกิดไม่เกิดก็อยู่ขั้นตอนนี้แหละ จะออกมางามไม่งามสวยไม่สวยก็ขั้นตอนนี้นะครับ กลบปิดแค่เมล็ดเขานะแล้วก็ทำการรดน้ำเสร็จปุ๊บทีนี้เมล็ดเขาจะเริ่มโผล่ ชุดไหนที่มันอยู่สูงอ่ะมันจะเริ่มโผล่ เราก็ทำการกลบอีกรอบนึง แบบนี้หมดแล้ว ต่อไปก็จะรดน้ำนะ ใครมีสเปรย์ฉีดเอาสเปรย์ฉีดดีกว่านะครับถ้าเป็นผักบัวให้ทำตามวิธีนี้นะ รดข้างนอกก่อน จนกว่าเขาจะเป็นละอองนะครับแล้วก็มาผ่าน แบบนี้ เห็นไหมมันจะฟู ไหมเมล็ดเขาจะฟูขึ้น ผมไม่ได้มีสเปรย์เนาะ ผมก็ทำวิธีนี้แหละ ผมก็จะเอาดินนี้ตัวอีกรอบหนึ่ง นี่แบบนี้ ไอตัวข้างล่างเขาแน่นแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็มาเน้นๆนิดนึง ยังไงก็เกิดนะครับไปทำตามขั้นตอนที่ผมแนะนำเนี่ย แน่นอน 100% บางที่สุดเลย นี่เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็นำไปวางไว้ในที่ร่ม ร่มรำไรนะครับไม่ใช่ว่าร่มไม่มีแสงเลยนะ ผมก็จะวางไว้ในสวน ไม้ยางนาผมนี่แหละ นี่วางไว้งี้เลย ถ้าใครที่มีหมาเข้าสวนนะครับ ไปหาพวก อะไรมาปิดไว้ก็ได้นะ มาปิดไว้ ทิ้งไว้สัก2 วันน่ะ 2-3 วัน จะเห็นเลยเป็นขาวๆ โพนๆแล้วก็ เป็นดินแตกๆขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นระยะเวลา15 วันเนาะ เขาก็เริ่มขึ้นมา งามแล้วนะครับ แล้วก็ เก็บกิน นี่ วิธีการเก็บไปกิน เก็บแบบฮีโร่ก็ได้นะครับโซนนี้คือมันที่แรกมันเต็มเลยนะถ้าใครเป็นFC ของฮีโร่จะเห็นเนาะว่ามันเต็มหมดเลยนะครับผมก็ถอนไปกินแล้วก็ถอนให้แม่บ้านเอาไป โรงงานด้วยนะครับ ไปกินแล้วนะครับ ก็อันนี้น่าจะขวบนะได้อีกหลายเดือนนี่แหละนะครับ เวลาจะกินก็เด็ดเด็ดเอานะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มากับวิธีการปลูกผักปราบเซียน ที่หลายคนบอกว่ามันปลูกยากนักหนานะครับ นี่ หรือใครอยากจะดูวิธีการปลูกหอมนะครับเห็นไหม อย่างสวยเลย วันนี้ฮีโร่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ส่วนพวกเราเนาะชาวเกษตรมาพบกันในเวลา 5 โมงเย็น มาแลกเปลี่ยนสาระความรู้ซึ่งกันและกันเนาะใครมีอะไรมีความรู้อะไรส่วนไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกฮีโร่ได้หรือว่าฮีโร่ทำผิดทำไม่ถูกตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ 5 โมงเย็นกับทางช่องฮีโร่สุรินทร์ ว่าฮีโร่จะมี วิธีการ เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรวิธีไหนแปลกๆใหม่ๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ล่ะนะครับกดแชร์ด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับ